สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่คุณบอยเล่าไว้ เป็นประสบการณ์ที่แบบมีทั้งเรื่องหลอนๆในปัจจุบัน แล้วก็เรื่องเข้มข้นมากๆในอดีตเกี่ยวกับพนักงานคนหนึ่งชื่อชอค่ะ
ครับ ฟังดูเป็นสองเรื่องที่บรรยากาศมันน่ากลัวทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งเรื่องปัจจุบันเรื่องอดีต
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะลองมาสำรวจดูว่าเหตุการณ์แปลกๆที่คุณบอยเจอเนี่ยทั้งเรื่องวีลแชร์ตอนนี้กับเรื่องคุณชอในอดีตมันคืออะไรกันแน่
น่าสนใจครับ ว่ามันจะมีความเชื่อมโยงอะไรกันหรือเปล่า หรือเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นกับคนคนเดียวกัน
งั้นเราเริ่มจากเรื่องปัจจุบันก่อนเลยนะคะ คือคุณบอยเล่าว่าตอนนี้อยู่คอนโดคนเดียว แล้วจะรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจ
ครับ ไม่สบายใจยังไงหรอครับ
โดยเฉพาะตอนกลางคืนค่ะ ช่วงดึกๆเลยตีสองตีสามเนี่ย จะได้ยินเสียงเหมือนมีคนเข็นวีลแชร์ผ่านหน้าห้องไป
โห ตอนตีสองตีสามเนี่ยนะ
ค่ะ แล้วพอลองเปิดประตูออกไปดูก็ไม่เจออะไรเลยนะคะ แต่ว่ามันมีวีลแชร์เก่าๆอยู่คันหนึ่งจริง
เอ้า มีจริงๆเหรอครับ จอดอยู่แถวนั้น
ๆ ค่ะ จอดทิ้งไว้นานแล้วแถวแถวบันไดหนีไฟ คือก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นของใครมาจากไหน นิติเองก็ ไม่กล้าไปยุ่งกับมันนะคะ
อืม เข้าใจได้นะ คือของที่ไม่รู้เจ้าของ แล้วยิ่งเป็นวีลแชร์เก่าๆ จอดในที่เปลี่ยวๆ ตอนดึกๆ มันก็สร้างความรู้สึกไม่ดีได้ง่าย ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เสียงตอนกลางคืนกับของที่เห็นตอนกลางวัน มันก็ชวนให้คิดไปต่างๆ นานา ซึ่งความรู้สึกแบบนี้มันก็น่าสนใจพอเอาไปเทียบกับเรื่องในอดีต ที่คุณบอยเจอมากับพนักงานชื่อชอนะคะ
ครับ เล่าเรื่องคุณชอให้ฟังหน่อยสิครับ เขาเป็นใครมาจากไหน
คุณชอเป็นพนักงานต่างชาติค่ะ คุณบอยจ้างมาช่วยงานที่บริษัทกำจัดปลวก ปกติก็เป็นคนเงียบๆนะคะ ทำงานดีขยันขันแข็ง แต่ว่าเขามีพฤติกรรมแปลกๆหลายอย่างเลย
แปลกๆ แบบไหนครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
อย่างแรกเลยคือเขาชอบพูดคนเดียวค่ะ พึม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 เป็นภาษาบ้านเกิดเขา แล้วพอถามเขาบอกว่ามีคนคุยด้วยนะ มีคนตอบโต้เขาอยู่
อือหือ พูดคนเดียวว่าแปลกแล้ว นี่ยังบอกว่ามีคนคุยด้วยอีก
ค่ะ แล้วเวลาขับรถนะคะ บางทีก็เบรกกระทันหันเลย กลางถนนเลยนะ
ครับ เบรกทำไมครับ มีอะไรหรือเปล่า
เขาบอกว่าให้คนข้ามถนนค่ะ ทั้งที่ตอนนั้นคือไม่มีใครอยู่เลยนะ ถนนโล่งๆ แล้วเขาก็พยักหน้าเหมือนทักทาย พูดภาษาเขาไป
โห อันนี้น่ากลัวนะ ขับรถอยู่แล้วเจอแบบนี้
ยังมีอีกค่ะ บางทีก็หยุดรถกลางโค้งเฉยเลย แล้วก็มองตามอะไรก็ไม่รู้ที่เรามองไม่เห็นกันนะคะ
อืม พฤติกรรมพวกนี้มันเริ่มทำให้สงสัยเรานะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา มันอาจจะเป็นเรื่องความเชื่อส่วนตัว หรืออาจจะมีปัญหาทางจิตบางอย่างหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ที่หนักกว่านั้นคือ มีครั้งหนึ่งเขาหยิบของไหว้ข้างทางอะค่ะ
ของไหว้
ใช่ค่ะ พวกเครื่องเซ่นแล้วก็หยิบมากินเลยนะ
ฮะ กินเลยเหรอครับ
ค่ะบอกว่ากินแล้วเพิ่มพลัง คุณบอยกับเพื่อนนี่อึ้งไปเลย
ครับ อันนี้ก็แปลกมาก แต่มันมีอะไรที่น่ากังวลกว่านี้อีกไหมครับ
มีค่ะ อันนี้คือน่ากลัวเลย คือมีครั้งหนึ่งเขาเอามีดมาทำร้ายตัวเองค่ะ
ทำร้ายตัวเอง
แล้ววันนั้นชอเขาก็เอามีดมา แล้วก็ทำท่าเหมือนเลียนแบบเหตุการณ์นั้น ตะโกนว่าเขาแทงกันแบบนี้ แล้วก็แทงตัวเอง
โห อันนี้น่าเป็นห่วงมากนะครับ แล้วเขาเป็นอะไรมากไหม
ก็ต้องพาไปโรงพยาบาลค่ะ แต่โชคดีที่ไม่สาหัสมาก แต่พฤติกรรมเลียนแบบความรุนแรงในที่ที่เคยเกิดเหตุเนี่ย มัน
ครับครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมาก มันอาจจะสะท้อนว่าสภาพจิตใจเขาเปราะบางมาก หรืออาจจะตามความเชื่อคือเขาอาจจะอ่อนไหวต่อพลังงานหรืออะไรบางอย่างที่ตกค้างอยู่ในสถานที่นั้นหรือเปล่า
นั่นสิคะคือมันตีความได้หลายทางมาก แล้วเรื่องราวของชอเนี่ยมันก็ไปถึงจุดที่น่าสลดใจที่สุดครับ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
คือวันนั้นคุณบอย ชอแล้วก็เพื่อนร่วมงานอีกคน ไปทำงานที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง เป็นตึก 5 ชั้น ชอกับเพื่อนทำจากชั้นบนลงมา คุณบอยทำจากข้างล่างขึ้นไป
ครับผม
แล้วอยู่ๆเพื่อนร่วมงานคนนั้นก็วิ่งหน้าตาตื่นลงมาเลยค่ะ ตะโกนบอกคุณบอยว่า ชอผูกคอตายแล้ว
ฮะ จริงเหรอครับ เกิดอะไรขึ้นตอนนั้น เพื่อนร่วมงานเล่าว่ายังไงบ้าง
เพื่อนคนนั้นเล่าว่าก่อนจะเกิดเรื่องแป๊บหนึ่ง ชอเดินมาจ้องหน้าเขา แล้วถามว่ามึงเป็นใคร
ถามเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะ ว่าเป็นใคร
ใช่ค่ะ เพื่อนก็งงๆก็ตอบไป ชอก็ไม่ได้ว่าอะไร เดินเลี่ยงไป สักพัก เพื่อนคนนี้เขาก็เห็น เหมือนเป็นผู้ชายใส่สูทถือเชือกเส้นหนึ่ง เดินหายเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง
ผู้ชายใส่สูทถือเชือก
ค่ะ เพื่อนก็เอะใจเลยเดินตามไปดู พอไปถึงห้องนั้น ก็เจอชอใช้สายยางจากถังฉีดปลวกนะคะผูกคอตัวเองอยู่ คือตอนนั้นยังมีลมหายใจรวยรินแต่สุดท้ายก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
โห น่าสลดใจจริง ๆ ครับ แล้วผู้ชายใส่สูทนั่นคือใคร แล้วสถานที่นั้นล่ะครับ มีประวัติอะไรไหม
คุณบอยเขาก็สงสัยเหมือนกันค่ะ เลยกลับไปถามคนที่นั่นดู ปรากฏว่าไม่กี่เดือนก่อนหน้านั้นเลย มีนักธุรกิจคนหนึ่งผูกคอตายเพราะปัญหาหนี้สิน
ครับ แล้ว
ในห้องเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ ห้องที่ชอไปผูกคอตายนั่นแหละ
อะไรนะครับ ห้องเดียวกัน วิธีการก็คล้ายกันอีก แล้วยังมีเรื่องผู้ชายใส่สูทที่เพื่อนเห็นอีก โห อันนี้มัน
ใช่ค่ะ มันน่าขนลุกมาก
ครับ ในความเชื่อผืนบ้านเนี่ย เหตุการณ์ซ้อนทับกันแบบนี้ ทั้งสถานที่ วิธีการ หรือการปรากฏตัวของร่างที่ไม่รู้จักเนี่ย มักจะถูกโยงไปเรื่องตัวตายตัวแทนนะครับ
ตัวตายตัวแทน
ครับ เหมือนกับว่าวิญญาณหรือพลังงานณจุดนั้นอาจจะมีอิทธิพลดึงดูดหรือชักนำให้เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำรอยเดิม ซึ่งก็เป็นมุมมองหนึ่งที่ต้องพิจารณาเมื่อดูจากพฤติกรรมแปลกๆของคุณชอก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ
แล้วมันมีอีกข้อมูลหนึ่งค่ะ ที่ทำให้เรื่องมันซับซ้อนขึ้นไปอีก คือพอคุณบอยได้คุยกับญาติของชอหลังเกิดเรื่องนะคะ
ครับ
ญาติเขาว่ายังไงบ้างคะ
ญาติเล่าว่าก่อนที่ชอจะเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆเนี่ยเขาเคยรับของมาอย่างหนึ่ง
รับของ หมายถึง
ครับ ลักษณะมันเป็นแท่งดำๆมีตัวอักษรคล้ายๆอักขระ แล้วชอก็กลืนมันเข้าไปเลย
กลืนเข้าไป ค่ะ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็เริ่มมีอาการแปลกๆ แบบที่เล่ามา แต่ญาติก็ยืนยันนะคะว่าโดยรวมแล้วชอ ก็ยังเป็นคนดีเหมือนเดิม ขยันทำงานไม่ยุ่งเกี่ยวกับเหล้ายาเลย
ข้อมูลเรื่องรับของนี่ก็เพิ่มมิติเข้ามาอีกแล้วครับ ในทางไสยศาสตร์มันก็คือการรับเอาบางสิ่งบางอย่างเข้าตัว ซึ่งเชื่อกันว่าอาจจะมีผลกระทบตามมาทำให้มันก็ยังตอบไม่ได้ชัดเจนอยู่ดีว่า สาเหตุจริง ๆ ของเรื่องทั้งหมดคืออะไรกันแน่
ใช่ค่ะ สรุปไม่ได้เลยว่า เป็นเพราะของที่รับมา หรือเป็นเพราะสภาพจิตใจเขาเอง หรือความอ่อนไหวต่อสถานที่นั้น หรืออะไรกันแน่
ครับ ทั้งเรื่องวีลแชร์ปริศนา เสียงตอนกลางคืนในปัจจุบัน แล้วก็เรื่องราวของคุณชอในอดีต ทั้งพฤติกรรมแปลกๆ ทั้งจุดจบที่มันไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ก่อนหน้าพอดี มันทิ้งคำถามไว้เยอะมากนะครับ
ค่ะ มันเป็นเรื่องที่ทั้งน่ากลัว ทั้งชวนสงสัย แล้วก็ยังหาคำตอบที่ชัดเจนไม่ได้เลยจริง ๆ
ครับ สิ่งที่มันทิ้งไว้ก็คือปริศนาพวกนี้นี่แหละ ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่า สถานที่ที่เคยเกิดเรื่องร้ายแรงเนี่ย มันอาจจะมีเสียงสะท้อนหรือพลังงานบางอย่างหลงเหลืออยู่จริงไหม แล้วคนบางคนอาจจะมีความรู้สึกไวต่อสิ่งเหล่านี้เป็นพิเศษ หรือทั้งหมดนี้อาจจะเป็นแค่ภาพสะท้อนของปัญหาสุขภาพจิตที่ซับซ้อนมากๆ ซึ่งมันแสดงออกมาผ่านความเชื่อ หรือบริบททางวัฒนธรรมที่ต่างกันไปก็ได้ วันนี้เรามาลองคุยกันเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับคอนโดที่เคยมีเรื่องเศร้าๆเกิดขึ้น แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องลี้ลับที่คนเจอต่อๆกันมา
ก็น่าสนใจนะคะ เรื่องที่เหตุการณ์สะเทือนขวัญมันจะทิ้งอะไรไว้ในสถานที่นั้นๆหรือเปล่า ลองมาดูกันค่ะว่าข้อมูลจากเรื่องเล่านี้มันบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับความเชื่อพวกนี้
ครับ เริ่มจากเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนนะ ปี 2557 มีคดีฆาตกรรม สามีฆ่าภรรยาที่ท้อง 7 เดือน ในห้องพักเลย
โห รุนแรงมากเลยนะ
ใช่ครับ เกิดที่ชั้น 5 ข้อมูลบอกว่าสามีใช้กริชคือมีดสั้นปลายแหลม แล้วที่น่าสนใจคือ เขาบอกว่ากริชเนี่ยมีการลงอักขระด้วยนะ ตามความเชื่อคือเหมือนปลุกเสก
อืม เพิ่มความขลังอะไรแบบนั้นสินะคะ
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ใช้ทำร้ายภรรยาจนเสียชีวิต ทีนี้ตอนให้การเนี่ยสามีเขาอ้างว่าเหมือนมีอาการทางจิตกำเริบ
อ๋อ
เพราะว่าดื่มเหล้าแล้วก็กินยาบางชีวิตเข้าไปด้วย เป็นยาทางการแพทย์นี่แหละครับ แต่มีฤทธิ์กดประสาท
อืม ใช้ร่วมกันมันอันตรายนะ
ครับ เขาบอกว่าเลยเห็นภาพหลอนไปเลย คิดว่าภรรยาจะทำร้าย
เลยป้องกันตัว
ใช่ครับ แล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยหลังจากนั้น
คือมันซับซ้อนมากนะเรื่องนี้มีทั้งประเด็นสุขภาพจิต ผลของยาแอลกอฮอล์แล้วก็เป็นโศกนาฏกรรมในครอบครัวอีก
ครับ ซึ่งผลกระทบมันไม่ได้จบแค่นั้นไงครับ
อืม
มันส่งผลต่อสถานที่ด้วย ตามความเชื่อที่ว่า
ใช่ค่ะ คนก็เชื่อว่าการตายแบบนี้วิญญาณอาจจะยังผูกพันอยู่กับที่นั่น
ค่ะ
เลยเกิดเป็นเรื่องเล่าตามมา
ครับ ก็มีคนเล่าว่าเนี่ย หลังเกิดเหตุชั้น 5 ก็ร้างไม่มีใครอยู่ แต่รปภกระดึกช่วงตี 5ถึงตี 1
อือหือ
ซึ่งเป็นเวลาเดิมๆที่ผู้ตายเคยลงมาทิ้งขยะนะครับ เขาบอกว่ายังเห็นเงาๆคล้ายผู้หญิงลงมาที่ห้องทิ้งขยะอยู่เลย
โห เวลาเดิมเป๊ะๆเลย
ครับ แล้วก็เรื่องลิฟต์ อันนี้คลาสสิกเลย
ใช่ลิฟต์นี่เจอบ่อย
คือบอกว่าลิฟต์มันรวนบ่อยมาก เดี๋ยวก็ขึ้นไปค้างชั้น 5 เอง
ทั้งที่ไม่มีคนกด
ใช่ครับ หรือบางทีลงมาจากชั้นบนเนี่ย ก็ไปเปิดจอดที่ชั้น 5 อีก ทั้งที่ไม่มีใครเรียก
อืม ก็อาจจะเก่าหรือระบบไฟมีปัญหาได้นะทางเทคนิค แต่พอเกิดในคอนโดนี้คนก็คงคิดไปอีกทาง
แน่นอนครับ แล้วเพื่อนของผู้ให้ข้อมูลเองที่เคยอยู่ชั้น2นะ เขาก็เคยเจอแบบได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูห้องตลอดคืนเลย
ตลอดคืน
ใช่ครับ เปิดไปก็ไม่มีใคร
อืม ก็น่ากลัวอยู่นะคะ
ครับผม แล้วมันก็มีเรื่องของคนที่เข้ามาอยู่ใหม่ด้วย มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็รู้ประวัตินะ แต่เขาเชื่อว่าตัวเองอ่ะมีของ
อ๋อ มีวิชา มีเครื่องรางอะไรแบบนี้
ประมาณนั้นครับ คิดว่ากันได้ เลยลองมาเช่าอยู่
แล้วเป็นไงคะ
สุดท้ายก็ไม่ไหวเหมือนกัน บอกว่าเจอสิ่งผู้หญิงมายืนตะโกนด่าหน้าห้องทุกคืนเลย
โห แรงนะ
หนักสุดคือรู้สึกเหมือนมีคนเข้ามาในห้องได้แล้วอะเลยรีบย้ายออกเลย
ไม่แปลกใจเลยค่ะ
หลังจากนั้นเจ้าของก็เลยพยายามจะขายห้องทิ้งครับ ตั้งราคาไว้แค่1.7 ล้านเองนะ ห้อง 88 ตารางเมตรถือว่าถูกมาก
ถูกจริง ๆ ด้วยสำหรับทำเลแบบนั้น
ๆ แล้วก็มีคนสนใจชื่อพี่ออสในเรื่องเล่าบอกว่าเป็นคนมีเซนส์
อ๋อ สัมผัสที่ 6 อะไรแบบนั้น
ใช่ครับ เขาบอกว่าแค่คุยโทรศัพท์ถามเรื่องห้อง ก็รู้สึกแปลกๆแล้ว พอไปดูห้องจริงนี่ ชัดเลย
เจออะไรคะ
เปิดประตูไปได้กลิ่นเหมือนฟอร์มาลีนน่ะ
ฮะ
ทั้งที่เรื่องมันหลายปีแล้วนะ
อืม กลิ่นยังอยู่เหรอ
พี่ออสเขาว่างั้นนะ แล้วก็บอกว่ารู้สึกเหมือนเห็นวิญญาณผู้ตายอ่ะ เดินตามตลอดเวลาที่อยู่ในห้อง
อืม ตรงนี้ก็น่าสนใจในแง่ที่ว่าเหมือนบ้านเลือกคนหรือเปล่า คือพลังงานในนั้นอาจจะสื่อสารหรือผูกพันกับคนที่มีเซนส์แบบคุณออสได้ง่ายกว่า
แล้วการสื่อสารที่ว่าเนี่ยมันออกมาเป็นยังไงครับ ในข้อมูลบอกว่าพี่ออสรู้สึกเหมือนวิญญาณผู้หญิงคนนั้นน่ะ อยากให้เขามาอยู่มาดูแลห้องนี้
อ๋อ เหมือนอยากให้มาอยู่แทน
ใช่ครับ แต่มีเงื่อนไขนะ
เงื่อนไขอะไรคะ
คือห้ามพาภรรยาหรือผู้หญิงคนอื่นเข้ามาอยู่ด้วยเด็ดขาด
ฮะ
ต้องอยู่คนเดียวเท่านั้น
โห อันนี้น่าคิดนะ มันอาจจะโยงกับปมเรื่องสามีเขาหรือเปล่า
ก็น่าคิดครับ เป็นไปได้
เป็นการตีความที่พยายามจะเข้าใจเจตนาที่เชื่อว่าอยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนี้เนาะ
ครับ แต่สุดท้ายดีลนี้ก็ล่มนะ ซื้อขายกันไม่ได้
อ้าว ทำไมล่ะคะ
ตกลงราคากันไม่ได้ เจ้าของเดิมเขาปรับราคาขึ้น บอกว่ามีค่ารีโนเวท
อ๋อ รีโนเวทอะไรเหรอคะ
เขาอ้างว่ามันยังมีคราบเลือดฝังอยู่บนพื้นกระเบื้อง ต้องจัดการซึ่งฟังแล้วก็ขนลุกเหมือนกันนะ
โห นี่ยังมีร่องรอยอยู่อีกเหรอ
ตามที่เขาเล่ามานะครับ แล้วที่น่าคิดต่อคือ ระหว่างที่ยังขายไม่ได้เนี่ย ห้องนั้นก็ถูกปล่อยเช่าไปแล้ว
อ้าว แล้วผู้เช่าคนปัจจุบันล่ะ
นั่นสิครับ ในเรื่องเล่าก็ทิ้งท้ายเป็นคำถามไว้ ว่าเขาจะเจออะไรบ้าง
อืม เรื่องทั้งหมดนี้มันสะท้อนเลยนะว่าโศกนาฏกรรมเนี่ยมันทิ้งร่องรอยไว้นานกว่าที่เราคิดจริง ๆ ไม่ใช่แค่ในความทรงจำนะ แต่ในความเชื่อในเรื่องเล่า แล้วก็อาจจะในความรู้สึกที่มันผูกติดกับที่นั่นไปแล้ว
ครับผม
ทีนี้สิ่งที่น่าคิดต่อยอดจากเรื่องนี้ก็คือว่าไอเหตุการณ์สะเทือนขวัญแบบนี้เนี่ย มันสามารถทิ้งพลังงานหรือร่องรอยอะไรบางอย่างไว้กับสถานที่ได้จริงไหม ในรูปแบบไหนกันแน่ แล้วไอการที่สถานที่หรือพลังงานนั้น มันอาจจะเลือกหรือสื่อสารกับคนบางคนได้อย่างเรื่องคุณออดเนี่ย มันเป็นเรื่องของพลังงานลี้ลับตามความเชื่อจริง ๆ หรือมันเป็นนกลไกทางจิตวิทยาบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจ หรือมันอาจจะเป็นทั้งสองอย่างผสมผสมกันไป วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งนะคะ ชื่อเรื่องเพื่อนตาย คือเป็นประสบการณ์ตรงของคุณอาท่านหนึ่งเลยที่คุณบอมนำมาเล่า
เรื่องนี้ค่อนข้างดังอยู่เหมือนกันนะครับ ฟังแล้วก็ขนลุกนิด
ใช่ค่ะ เหตุการณ์เกิดนานแล้วนะคะประมาณปี 2530 ที่อุทัยธานี
ครับ
คือเรื่องมันเริ่มแบบไม่ง่ายเลย ไปเยี่ยมเพื่อนตามปกติ แต่กลายเป็นว่า เอ๊ะ มันมีอะไรแปลกๆ เกิดขึ้น
ใช่ครับเพราะที่เราจะเจาะลึกกันก็คือไอ้ช่วง2วันที่คุณอาไปอยู่บ้านเพื่อนเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อืม
ในเมื่อความจริงคือเพื่อนคนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วต้อง7วันก่อนที่คุณอาจะมาถึง
โห ฟังแค่นี้ก็คือแบบน่ากลัวแล้วค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับ
เริ่มจากความสัมพันธ์ก่อน คือคุณอากับเพื่อนคนนี้เนี่ยสนิทกันมาก เป็นเพื่อนรักกันเลย
ครับผม
แล้วเพื่อนคนนี้ทำอาหารเก่งมาก โดยเฉพาะอาหารพื้นบ้าน พวกผัดปลาไหลผัดกบ
ของโปรดคุณอาเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ พอคุณอากลับบ้านที่อุทัยทีไร ก็ต้องแวะไปหาไปค้างคืนไว้ประจำ
เป็นกิจวัตรเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าชีวิตเพื่อนก็เจอเรื่องเศร้านะคะ คือภรรยาเขาเสียชีวิตไปก่อน
ครับ
แล้วไม่นานเท่าไหร่ ลูกสาวคนเดียวที่มีอยู่ก็จมน้ำเสียชีวิตตามไปอีกคน
โหน่าเศร้ามากครับสูญเสียติดๆกันเลย
ใช่ค่ะ คุณนาก็รู้ข่าวทางจดหมายนะคะแต่ว่าตอนนั้นติดงานก็เลยไม่ได้ไปร่วมงานศพลูกสาวเพื่อน
ครับ ก็คงจะค้านคาใจคุณอาเหมือนกัน
น่าจะอย่างนั้นค่ะ และพอหลังจากลูกสาวเพื่อนเสียไปประมาณสัก2-3เดือน คุณอาก็มีโอกาสกลับไปอุทัยค่ะ
ครับ ก็เลยแวะไปเยี่ยมเพื่อน
ใช่ค่ะ ไปหาเพื่อนที่บ้าน บ้านเพื่อนก็เป็นบ้านไม้อยู่กลางทุ่งนาเลย
บรรยากาศแบบต่างจังหวัดทั่วไป
ใช่ค่ะ แต่มีจุดสังเกตคือ ชั้นล่างของบ้านนะคะเขาใช้เก็บพวกรถอีแตน เก็บข้าวเปลือก
ครับ
แล้วมันค่อนข้างปิดทึบเลยแบบว่า ไม่ค่อยมีช่องลมหรือหน้าต่างระบายอากาศ
อ๋อ การปิดทึบแบบนั้นเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นสำคัญที่หลังได้นะครับ
นั่นสิคะ พอวันแรกที่คุณอาไปถึงก็เย็นแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ก็เจอเพื่อนตามปกติเลยทำกับข้าวกินกัน ดื่มเหล้ากันเหมือนทุกที
ก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ เหมือนปกติทุกอย่าง แล้วก็แยกย้ายกันเข้านอน แต่ว่าประมาณตี 4นะคะ คุณอาได้ยินเสียง
เสียงกุกกักกุกกักข้างล่าง
ใช่ค่ะ ก็เลยค่อยๆ แอบมองลอดพื้นกระดานลงไป ก็เห็นเพื่อนเดินเข้าไปในห้องเก็บของชั้นล่างนั่นแหละค่ะ
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรเป็นพิเศษ
ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ ก็คิดว่าเพื่อนอาจจะลงมาเตรียมของไปนา หรือหาอะไรทำตามปกติ
ก็อาจจะเพราะความเคยชินด้วยมั้งครับมาบ้านนี้บ่อย
อาจจะใช่ค่ะ พอเช้าวันที่2ตื่นมา อ้าว หาเพื่อนไม่เจอ
หายไปไหน
หายไปทั้งวันเลยค่ะ คุณอาก็รออยู่ที่บ้านนั่นแหละ จนกระทั่งเย็นๆ
ครับ
พอกลับมาถึงบ้าน อ้าว เจอเพื่อนกำลังทำกับข้าวรออยู่แล้ว
กลับมาตอนไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้เลยค่ะ ก็เลยอ่ะกินข้าว ดื่มเหล้ากันต่อ เหมือนเมื่อวานเป๊ะ
ครับ
แล้วก็เข้านอน แล้วคืนที่2นี้สิคะ ประมาณตี 4เวลาเดิมเลย
เสียงเดิมอีกแล้ว
เสียงกุกกักข้างล่างมาอีกแล้วค่ะ คราวนี้คุณอาเริ่มแบบว่า เอ๊ะ ชักแปลกๆแล้ว
เริ่มเอะใจแต่ก็ยังไม่ได้ทักถามอะไร
ยังค่ะ ก็ปล่อยผ่านไปอีกคืนหนึ่ง
การเกิดซ้ำๆแบบนี้เนี่ย มันน่าจะทำให้รู้สึกแปลกๆ มากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไร จนกระทั่งเช้าวันที่ 3
ครับ เรื่องถึงมาเปิดเผย
ใช่ค่ะ มีญาติของเพื่อนมาที่บ้านมาตามหาเพื่อนคนนี้
ครับผม
เขาบอกว่าเพื่อนเนี่ยหายตัวไป 7 วันแล้ว
7 วัน
ใช่ค่ะ คุณอานี่ช็อกเลยแบบฮะ7 วันได้ยังไงก็เพิ่งอยู่ด้วยกันกินข้าวด้วยกันมา2 วันเนี่ย
โห แล้วที่คุณอาเจอคืออะไรล่ะทีนี้
คุณอาก็รีบเล่าให้ญาติฟังหมดเลยว่าเจอเพื่อนทั้ง2 วันนะ แล้วก็ได้ยินเสียงแปลกๆตอนตี 4ด้วย
ครับ
ทุกคนก็เลยพุ่งเป้าไปที่ห้องเก็บของชั้นล่างที่คุณอาเห็นเพื่อนเข้าไป
ที่มันปิดทึบๆน่ะเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วประตูล็อกจากข้างในด้วย
อ้าว ล็อกจากข้างใน
ใช่ค่ะ ก็เลยต้องช่วยกันพังประตูเข้าไป
แล้วก็
ค่ะ ภาพที่เห็นข้างในก็คือ ร่างของเพื่อนผูกคอตายอยู่ในห้องนั้น
โห
สภาพศพก็แบบว่าเริ่มอืดแล้ว บ่งบอกว่าเสียชีวิตมาหลายวัน
ก็ตรงกับที่ญาติบอกว่าหายไป 7 วันพอดี
ใช่เลยค่ะ ตรงกันเป๊ะ
นี่คือจุดที่แบบพีคสุดๆ ของเรื่องเลยนะครับ คำถามตัวใหญ่ ๆ เลยคือ แล้ว2 วันที่ผ่านมาคุณอาอยู่กับใคร
นั่นน่ะสิคะ
กินข้าวฝีมือใคร แล้วที่สำคัญมากๆ ทำไมไม่ได้กลิ่นอะไรเลย ศพอยู่ในบ้านตั้งหลายวัน
ใช่ค่ะ แปลกมาก เรื่องกลิ่นนี่คือแบบเหลือเชื่อมาก
ครับ
คือมันมีคำเฉลยค่ะว่าทำไมไม่ได้กลิ่น
อ๋อ เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเพื่อนคนนี้ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยเขาเอาปูนซีเมนต์นะคะไปอุดรูระบายอากาศของอิฐมอญ
อุดช่องลมตามผนังห้องเก็บของ
ใช่ค่ะ อุดจนหมดเกลี้ยงเลยกะว่าจะกันพวกแมลงหนูอะไรแบบเนี้ยเข้าไปกินข้าวเปลือกที่เก็บไว้
ครับ แต่ผลพลอยได้คือมันกลายเป็นห้องที่ปิดสนิทจริง ๆ
สนิทแบบกลิ่นศพไม่ออกมาเลยแม้แต่นิดเดียว
โห มันช่างพอเหมาะพอเจาะอะไรขนาดนั้นวะที่หาทางออกไม่เจอจริง ๆ
น่าเศร้ามากค่ะ แล้วผลกระทบกับคุณอานี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
คงจะช็อกหนักน่าดู
ช็อกหนักมากค่ะ เล่ากันว่าผมแทบร่วงหมดหัวเลยช่วงนั้น ต้องไปให้พระรดน้ำมนต์
ครับ
พระท่านก็บอกว่าวิญญาณเพื่อนคนนี้รักคุณอามาก เกือบจะเอาไปอยู่ด้วยแล้ว
โห ยังมีความผูกพันกันอยู่
ใช่ค่ะ ส่วนบ้านหลังนั้นก็แน่นอนไม่มีใครกล้าอยู่ต่อ
ก็คงจะหลอนน่าดู
สุดท้ายก็ต้องรื้อถวายวัดไปค่ะ
ครับผม
คือแก่นของเรื่องนี้ที่มันทำให้เราแบบฟังแล้วขนลุกไม่หายเนี่ย
ครับ
ก็คือการที่คุณอาใช้ชีวิตปกติ กินข้าว นอนหลับ อยู่ในบ้านหลังเดียวกับศพของเพื่อนสนิทตัวเอง
ใช่ครับ เป็นเวลาถึง 2 วันเต็ม
โดยที่ไม่รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียว มันเป็นไปได้ยังไงกัน
ๆ มันทำให้เราคิดไปได้หลายอย่างนะครับ พลังของความผูกพัน ความเศร้า หรือบางทีอาจจะเป็นกลไกป้องกันตัวเองของจิตใจคุณอาเอง
ที่ไม่อยากรับรู้ความจริงเหรอคะ
อาจจะเป็นไปได้ครับ หรือมันอาจจะเป็นเรื่องปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติจริง ๆ ที่เราอธิบายไม่ได้
เป็นคำถามที่ยากจะตอบจริง ๆ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากชวนคิดต่อนะคะว่า ตกลงแล้วประสบการณ์ของคุณอาตลอด2 วันนั้นน่ะ
ครับ
มันคืออะไรกันแน่ เป็นวิญญาณของเพื่อนที่อาลัยอาวรณ์อยู่ หรือว่าเป็นสิ่งที่จิตใจของคุณอาสร้างขึ้นมาเอง ภายใต้ความคาดหวัง ความผูกพันหรือความโศกเศร้าที่เจอมา